ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ลูกแป้งเราทำอะไรผิดให้เขาไหมตรงนี้
อ่าณเหตุการณ์ตอนนั้นคือเขามาเปิดที่
อืม
แค่นั้นเลย
เดี๋ยวกินข่าวต่อแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวฟังดีแลน
โอเคครับ
ฟังผมได้ยินครับ
แล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินครับ
โอเคขอเหตุผลการทะเลาะวิวาทด้วยครับ
เหตุผลทะเลาะวิวาทก็ เรียกว่าทำไงดีวะพี่อ๋อถ้าเอาเป็นว่าผมเรียกว่าไงนะทำทรัพย์สินอีกฝ่ายเสียหายดีกว่าครับ อย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
ผมจะบอกว่า จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมชาวตี จริงๆอ่ะผมอ่ะตั้งใจปล้นนะ
ครับพี่
แต่ว่า ผมอ่ะ มีเรื่องกับคนในแก๊งคุณเมื่อสมัยที่ผมเป็นประชาชนผมเลย
อ๋อ
ที่จะปล้นแก๊งคุณอ่ะ
ครับผม
โอ้สมัยไหนปะนะ
ได้ครับ
ซึ่งตอนนั้นมันยังเคลียร์ไม่จบครับผมก็เลยแบบการจะมาเคลียร์ให้จบครับ
เอาเรื่องนั้นก็ได้ครับ อ๋อ อยากคุยกับเขาก่อนไหมครับพี่หรือว่าไง
ได้ครับ
อ๋อใครครับใครครับ พี่ลูกแป้งเหรอ
ใช่ครับ
อ่าได้ครับคุยกันก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องคุยการเล่นเดี๋ยวผมคุยเองอันนี้คุยเรื่องส่วนตัวนะครับ
ครับผม
ได้ครับยังจำเรื่องเรากันได้อยู่ใช่ไหมครับ
จำได้ครับ
ครับแล้ววันนั้นแล้ววันนั้นมันมีเรื่องกัน
เดี๋ยวฟังเขาเบากันแล้วกันเนาะเดี๋ยวกินต่อแป๊บนึง
ส่วนวันนี้คุณมีแก๊งผมมีแก๊ง ก็มาเจอกันหน่อยครับ
ได้ครับ
ได้เลยครับพี่ได้ครับ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ลูกแป้งเราทำอะไรผิดให้เขาไหมตรงนี้
อ่าณเหตุการณ์ตอนนั้นคือเขามาเปิดที่
อืม
แค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไร
อ๋อโอเคมีการทะเลาะวิวาทยังติดใจกันอยู่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอเคครับก็ถือว่าเล่นเล่นให้เคลียร์เลยนะพี่นะ
ครับ
เนาะ ทีนี้เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ พี่คิดว่าประมาณกี่วันดีถึงจะแบบเคลียร์ใจกันได้
อืม สัก2 วันแล้วกันครับวันนี้กับพรุ่งนี้
วันนี้กับพรุ่งนี้ครับผมอันนี้ผมเห็นด้วยครับ
ครับเล่นเล่น peak time อ่ะ
พีคไทม์ครับเห็นด้วยครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมถามเป็นทีละ step นะครับ
ครับพี่
ครับขอเดิมพันครับ
หรือทำไมไม่เด่นล่ะโอ้
เติมพัน เอ่อ
ใช่ครับ
เดินไม่ยืนอยู่หลังสุดก็บุญแล้ว
พวกพี่ลองเรียกก่อนได้ไหมครับผมค่อนข้างใหม่มากเลยครับไม่รู้ว่าต้องยังไง
อืม
แต่พี่แยมดีกว่าครับผมว่าลองดูนะครับ
สัก3 ล้านกับ3 แท็กครับ
แท็กลดลงหน่อยได้ไหมครับเพราะผมไม่ค่อยมีจริงๆครับเพิ่งมาใหม่เลยครับพี่
โอ้ยวัน เรื่องสมัยก่อนผมโดนไปหนักผมหายไปเป็นเดือนอ่ะ
อืม3 ล้าน 3 แท็ก
ใช่ครับ
ครับสามแท็ก
ขอเขาลดเงินได้ไหม
อ่า
ถ้าลดเหลือ2แท็กนั้นเป็น4 ล้านได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ยเสียแท็กคือไอ้สัตว์
4 ล้าน 2แท็กอะ
แท็กมันไม่ได้ใช้
แท็กละล้านเหรอ
เสียแท็กไปดิ แท็กไม่ได้ใช้หรอก ขึ้นอาวุธก็ไม่ต้องใช้แท็กแล้ว
ถ้าเป็น2 ล้าน 3แท็กเหรอครับได้ไหมครับ
2 ล้าน 3 แท็กเหรอครับ
ใช่ครับ
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหา
โอเคครับพี่อันนี้เรื่องน้ำมันครับสภา
ครับผมเป็น2 ล้าน 3 แท็กนะครับ กติกาครับนับไฟนับเอิม
3 ล้านเดี๋ยวจ่ายเลยปะล่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดกระเป๋า
ยังไงครับพี่
สิบ
เลยนะตอนเนี้ย
สัก 15แล้วกันครับ
2 วัน 15 นะครับ 10ไหมครับพี่10ไหมผมว่ามันน่าจะอ่ะ10ก็น่าจะได้มั้งครับพี่
15แล้วกันครับ
15เนี่ยเพราะฉะนั้นมูลค่าการเสียหายมันจะ
แล้วแต่เลยเดี๋ยวไม่ได้ซีเรียสอะแล้วแต่บอร์ดเขาคุยเลย
เอ่อ
เดี๋ยวไม่เคยเล่นอะแก๊งอะเดี๋ยวก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คือมากลัวเรื่องความเสียหายหรือกลัวเรื่องเก่าไม่เคลียร์ครับเนี่ย
อ๋อก็คือต้องอย่างนี้นะครับเรื่องเก่าเนี่ยต้องพูดเลยว่าเอาจริงๆแล้วมันคือเรื่องส่วนตัวถูกไหมครับ
ถูกครับ
แต่พอมันเป็นในเชิงแก๊งแล้วเนี่ยผมก็ต้อง รับผิดชอบเรื่องที่เขาต้องหาของหาอะไรมาจ่ายกันด้วยครับก็เลยอยากพยายามเจรจาแบบ
อ่ะครับผม
ให้มันลดลงอีกหน่อยได้ไหมครับตรงนี้ แบบว่า
ผมคิดว่า1 เดือนที่ผม ไม่ได้อยู่ผมว่าผมหาได้มากกว่านี้ครับ
อืม
แม่นแล้วเล่นแรงเล่นหาตัวแดงมัดมือไพ่สิไปสู่ได้
พี่แปงไปทำเขาไว้หนักใช่ไหม พี่คิดว่าไง
ไม่คือตอนนั้นมัน อย่างนี้ถ้าพูดไปมันเดี๋ยวมันก็จะไปดึงไปเรื่องข้างนอกอีกอะบอส
ชอตติ้งนะครับ
ถ้าพูดไปเดี๋ยวมันก็จะไปดึงเป็นเรื่องข้างนอกอีกอะบอส
เอาเหรอโอเคงั้นไม่พูดไม่พูด
มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่ข้างในนั้นนะครับ
ไม่พูดไม่พูดอ่า ผมขอ12ได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ผมขอเป็น12ได้ไหมครับ
15ครับ ผมยอมเรื่องเงินคุณแล้วนะ
อันนั้นเป็นไก่เกลี่ยมาก่อนพี่ อ่า13ได้ไหมพี่นะนิดนึงจริงๆนิดนึงได้ไหมครับ
15ครับ15
แล้วเดี๋ยวเอาจานไปเก็บแป๊บนึงก็ทำจะเดี๋ยวมา
อ่ะโอเคครับ15ครับพี่จะได้เคลียร์กันถือว่าเคลียร์เลยนะครับพี่ตรงนี้
เคลียร์ครับเคลียร์
ผมถือว่าขอเลยนะครับ
นะครับเป็น
เคลียร์ครับ
ครับพี่
15ครับเล่น2 วันมีขั้นต่ำต่อไฟไหมครับต่อวัน
วันละกี่ไฟล์ครับ
วันละ3 ไฟล์แล้วกันครับ
ขั้นต่ำ3ไฟนะครับ
ครับผม
ถ้าไม่ถึงจะทำยังไงครับหรือดูความเต็มที่คุยกันเลยครับ
คิดว่าถ้าสมมุติว่ามันเต็มที่ใน2ไฟล์แล้วก็พอก็ได้ครับแต่ว่าถ้า รู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่ก็คือผมคิดว่า หลังรีเมืองก็มาเจอกันอีกสักไฟล์ก็ได้ครับ
อยู่ที่ตกลงกันเลยครับ
คือหลังรีเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนิดนึงพี่ผมพูดตรงๆเลยในฝั่งของผมนะแต่อันนี้คือผมขอชี้แจงนะครับฝั่งผมแต่สุดท้ายแล้วเราจะพี่พิจารณาเลย ฝั่งของผมเนี่ยหลัง peak time เนี่ยมันเหลือประมาณแค่หลักหน่วยนะครับพี่ คือขนาดอ่ะตอนเนี้ย
งั้น
peak time ก็ยังได้แค่เนี้ยครับ
ก็อยู่ใน peak time อะครับว่าเต็มที่หรือเปล่าถ้าเต็มที่ผมก็ไม่ได้ติดอะไรครับ
ได้ครับงั้นก็เอาเป็นว่าความสมัครใจทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะว่าวันวันหนึ่งประมาณนี้โอเคไหมนี่ถูกไหมครับพี่
ครับ ไม่งงครับได้เลย
ครับครับพี่ครับสภาครับประมาณนี้ครับ
ครับเป็นสามนะครับ fix ไว้ที่สามก่อนนะ มี
ครับผม
จำนวนคนขั้นต่ำไหม
โอ้อันนี้ผม fix ค่อนข้างลำบากเลยครับพี่
โอเค
สัก10 ไหมครับ
มังกรฟ้าว่าไง
ถ้าแล้วถ้ามันไม่ถึง10อะครับพี่อันนี้ผมต้องทำยังไงอะ
อยู่ที่ตกลงกันเลยครับ ถ้าสมมุติว่าปกติแล้วถ้าไม่ถึง10ก็จะไม่นับเป็นหนึ่งไฟให้อะไรเงี้ยอยู่ที่คุยกันเลยครับ
ใช่ใช่ครับผมชี้แจงพี่คือบางวัน ไม่ถึงจริงๆครับพี่อันนี้ผมพวกผมต้องทำไงผมไม่รู้จริงๆอะ
เออคือ สมมุติถ้ามันเต็ม 2 วันแล้วถ้ามันเต็มที่มันยังไงมันก็เกิน10หรือเปล่าครับถ้ามันเต็มที่ในช่วง peak time ที่พูดไปตอนต้นนะครับ
ใช่ ถูกครับพี่แต่ว่าคือเราไม่ได้แจ้งคนก่อนคือมันก็มีคนที่ไม่ได้มาเขาลาไว้อะไรเงี้ยครับพี่
งั้นยอมเลยไหมฮะถ้าอย่างนั้น
ไม่ครับคือผมอยากเล่นให้มันเคลียร์พี่อยากให้พี่เคลียร์ด้วยอยากให้พี่แปงเขาก็โอเค ให้พี่ทั้งสองคนโอเคกันนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องปล้นด้วยนะครับเรื่องที่ผมไปทำอะไรก็ตามแต่ที่แบบมันไม่โอเคด้วยผมอยากจะเล่นนะครับแต่อันนี้แค่ชี้แจงไว้ก่อนเรื่องที่ผมอยากจะบอก คือว่าผมไม่ได้ไม่อยากเล่นครับ
อ่าครับ
ใช่ครับพี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ผมต้องขอชี้แจงพี่เฟ่ขึ้นมาหน่อยพี่ เฟ่พี่เฟ่ขึ้นมาหน่อย
ครับ
คืออย่างนี้นะครับพี่MG พี่สภาคือพี่คนเนี้ยเขาอยู่ต่างประเทศครับมันค่อนข้างที่จะ อาจจะ warp อะครับพี่อยู่ต่างประเทศอะอยู่อเมริกาครับ นี่ขออนุญาตพูดนะครับอาจจะ
ครับผม ได้เลยครับไม่มีปัญหา
ใช่อาจจะมีภาพที่มันเป็นอย่างนั้นบ้างครับก็เลยแบบมาขอบอกไว้ก่อนครับคือไม่ได้ตั้งใจที่จะโอเคครับพี่
เข้าใจได้ครับ เข้าใจได้เลยครับ
ก็ประมาณนี้ผมจะพยายามให้ถึง10ครับจะทำให้ได้ครับพี่จะเต็มที่ครับ
ครับผม
ถ้าไม่ถึง10ยังไงเดี๋ยวผมให้ครึ่งหนึ่งของแก๊งแล้วกัน
ครับผมครับ
ครับผม
เดี๋ยวก็คิดว่าแปดอะถ้าแปดแปดน่าจะได้
ต้องยังไงต่อครับสภา
ครับปล้นไหม
ปล้นไหมพี่แยมครับ
เออ
ปกติไหมพี่
ทางคุณ
ปล้นไม่ยัดไหมปล้นไม่ยัดไหม
ปล้นได้แต่แบบไม่ต้องยัดของกันนะครับ
ครับพี่ครับ ได้ครับได้ได้
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องพาวรถหน่อยได้ไหมพาวรถเดี๋ยวจะงง
ครับพี่พาวรถครับ
คือให้โพสต์หรือว่าจะเอายังไงหรือว่าไม่ต้องโพสต์ เราลองกันเถอะ
เอาเป็นว่าถ้าไม่โพสต์ก็คือพาวได้ดีกว่าไหมครับจะได้ไม่มีปัญหา
อ๋อได้ครับพี่ใช่ครับก็ดีครับก็ดี
ใช่ครับ
จะมีปัญหากัน
เราจะได้แบบ reset กันเร็วๆจะได้รีบเล่นนะครับ
อ่าได้ครับ
โอเคครับก็ cooldown ก็ตามกฎประเทศเลยนะครับ
โคตรเผ็ดเลย
ทั้งสองอย่าง โอเคครับ รบกวนส่ง GPS ทุกครั้งนะครับย้ำว่าทุกครั้งที่มีการไปนะครับ
ได้เลยครับผมได้เลยครับ
ทุกครั้งนะครับผมโอเคครับเอาพี่จอง
เออพี่ผมครับพี่ตอง
ขอถาม เดี๋ยวขอถามเพิ่มอีก choice หนึ่งด้วยนะครับผมพอดีมันเคยเกิดปัญหาก็คือเกี่ยวกับ
พี่จ่องจอจริงเลยครับพี่
ขอถามเพิ่มอีก choice หนึ่งนะครับพอดีเคยเกิดปัญหาขึ้นเนาะคือเรื่องกับการปล้นแล้วก็ยัดยายัดอะไรต่างๆเออโอเคก็
เขาไม่เอาเขาคุยแล้วเขาคุยกันแล้ว
อันนี้เอาที่เราสะดวกใจกันนะแล้วก็คุยกันตรงนี้เนาะครับ
ครับพี่
ประมาณนั้น
โอเคครับก็เดี๋ยวประกาศ cooldown ให้
ใครปามึง เขายังไม่ได้เรียกเลย
10 นาทีนะครับ โอเคนะครับ
นะครับ
ได้เลยครับ
ครับก็
ไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แยกย้ายเลยครับครับ
ครับ enjoy ครับ enjoy ครับ
ครับ
คนหล่ออ่ะคนหล่อเลยอ่ะพูดเมื่อกี้พี่
ครับพี่เต็มที่ครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ๋องหล่อมาก
แทง
โคตรเท่